ตอนที่ห้าสิบเอ็ด คืนชีพนาคาปีศาจ
โค้ชนั่นตบหน้าลูกทีมตัวเองด้วยว่า
เฮ้ยโหดชะมัดเลยลูกพี่
อาจารย์ดัชนีโค้ชของทีมเทพอุดรโดนไล่ออกครับ
แต่ว่านั่นมันสแตนที่มีกองเชียร์ของประกายดาวอยู่นะครับอาจารย์
เลยครับอาจารย์ไอดอลผม
มากเลยครับอาจารย์
ส่วนทางกาแลกับคำใสก็โดนใบเหลืองไปตามระเบียบแถมผู้ตัดสินกล่าวตักเตือนส่งท้ายอีกด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะกาแล
โถ่ว้าย
ใจเย็นดิวะ
สถานการณ์ของเทพอุดรตอนนี้ย่ำแย่ลงไปอีกแล้วครับพวกเขาจะทำอย่างไรดี
อาจารย์โดนไล่ออก เพราะเขาแต่แต่
ประกายดาวยังได้ทุ่มบอลเล่นเกมต่อครับ
รับบอลไปทับ
เทพอุดรกำลังระส่ำเป็นเวลาที่เราจะได้โชว์ฟอร์มแล้วละ
ระวังด้วยอย่าประมาททับ
เทพอุดรไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
หน่อยเจ้าฮังเลพักบอลห่างหน่อยเดียวมาแทรกแย่งบอลเลยนะเฮ้ยฉันก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
บอลโดนเรานี่นะ
บอลโดนสกัดไปโดนตัวฮังเลกำลังจะกระดอนออกข้างสนามไปแล้วครับ
บอลยังไม่ออกยอดไปเลยเจ้าคำใส
ไม่ปล่อยให้ออกหรอกไฟ
ขอบใจมากคำใส
รับบอลต่อไปเลย นี่กัปตัน ลุยไปเลยกัปตัน คนที่จะพลิกเกมนี้ได้น่ะมีแต่นายเท่านั้นจะอีกกี่ครั้งก็ช่างแต่พวกเราจะแย่งบอลให้นายจนกว่าจะฟื้นคืนชีพนาคาปีศาจเอง
ใช่แล้วล่ะกาแล พวกเราเชื่อมั่นในตัวนาย
นึกให้ออกสิกาแล ความลับของนาคาปีศาจนะ
เทพอุดรไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ โรงเรียนเทพอุดรวิทยาคม
ยิงให้บอลกระดอนพื้นเหรอ
อืม
อย่า ไม่ให้เข้าหรอกนะไอ้ลูกยิงแบบนี้นะ
โอ้ยหานี่มาเฮ้ยยังจะแซบได้แหมกันนี่
ยากไอ้น้อง
ดีมากฟ้ามุ้ยอย่าให้เด็กมันได้ใจไป
อาจารย์ป้าผมมาติดนี่ยะหยังอะครับ แรงแล้วผมจะปิกบ้านนะ ป้าผมมาติบึ้งหลังหงเฮียนยะหยังครับจารย์
ไอ้ลูกยิง dipping shot ของเธอน่าสนใจดีนี่
ไอ้ลูกยิงกระดอนพื้นแม่นก็ครับผมฝึกตามใน YouTube ครับ
ลองดูไอ้นี่ เคยเล่นหรือเปล่าขว้างก้อนหินให้กระดอนบนผืนน้ำลักษณะมันคล้ายกับลูกยิงของเธอเลยลองดูสิ
เกยกะครับผมเคยเล่นแข่งกับกาสลองมันขนาดอะ
กระดอนได้สองครั้งแพ้น้องตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าใส่แรงน้อยไปก็จะกระดอนได้น้อยเหมือนกับลูกยิงของเธอในวันนี้มันช่างเบาหวิวคราวนี้ลองขว้างให้เต็มแรงดูสิ
จะ จมไปแล้ว
เดี๋ยวฉันลองดูบ้าง เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับจานตรงนี้จะได้ถึงจะไปได้ไกลหมอกอั้นนะครับ
ความลับของมันอยู่ที่การรักษาสมดุลตามทฤษฎีแรงขว้างต้องเกินกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุมองศากับพื้นน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ องศาให้ก้อนหินมีการหมุนขณะเวลาขว้างไปจะทำให้กระดอนได้ดีนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องรู้จักใช้สติและสมาธิในการควบคุมรักษาสมดุลของพลังและจินตนาการอย่างเหมาะสม
เออ แล้วอาจารย์จะปิกแล้วครับ
อืม ถ้าเธออยากเป็นนักเตะที่สุดยอดเหนือกว่าคนอื่นเธอก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเช่นกัน จำไว้ก่อนนะความสำเร็จชอบคนที่มุ่งมั่นและพยายาม
ผมจะร้องพอครับอาจารย์
สองสัปดาห์ต่อมา
เฮ้ย อย่าได้แล้วสำเร็จแล้ว จับเทคนิคของมันได้ล่ะติดเหลือก็แค่ประยุกต์ใจกับลูกยิงไม่ตายของเขา
กัปตันกาแลตะโกนออกมาครับเหมือนจะเป็นการเรียกสติตัวเองกลับมาอีกครั้งมือหนึ่งของเทพอุดรจะช่วยทีมได้ไหมนี่
ฟาดมันเลยกัปตัน
ดึงสติกลับมาได้แล้วเหรอเจ้าเด็กปีศาจ สปีดเร็วกว่าทุกครั้ง
กาแลใช้ความเร็วฉีกหนีกัปตันโรมไปได้ครับ
ระวังอย่าให้มันเข้ากรอบเขตโทษได้นะ จอดแค่ตรงนี้แหละไอ้หนู
นาคาปีศาจสะบัดหาง
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ